อ่า
โอ้ไม่รีบมาวะ ดูดิ
โอ้ยยึดแม่
เอา gripper มา gripper มา gripper มา
โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ว่ะ
ไง ครึ่งโลได้เว้ย กบตัวใหม่ เจิมกบซะหน่อยเถอะ
โอ้โห โอ้ยใหญ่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 
นี่นะครับกัดกบขั้นเทพนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโล
กูว่าน่าจะมากกว่าครึ่งโล
พอ